ก็บังเอิญได้ผ่านใจมีแต่เธอคนเดียวข้างใน ความรักที่มีมากมายจึงเทให้ให้เพียงเธอยังอยากเติมอะไรลงไป
เออเท้ายืดไปด้วยเท้ายืดไปเหมือนตัวหนอนน่ะ
ห้อยไว้ห้อยไว้อย่าอย่าเก่งอย่าเก่งอย่าเก่ง
ก็ดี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 แต่อยากดีมากกว่าเดิมเดิมเดิมจะได้ไหม
รอลงไปแล้ว เปียกไม่เปียกหมดแหละ ไม่เชื่อกันมั่งเลย
อยากทำให้รักในทุก
เออ
วันของเรามีความหมาย
ลงลงเลยลงเลย
หยุดที่เธอแล้วแต่ไม่หยุด
ไม่ใช่ที่นอนนะนักเรียน
แดงมาแล้วด้วย
เออเออนู่นน่ะ
ฉันควรทำอะไรที่เป็น
ระวังลวดหนามเกี่ยวหน้า
อยากให้เราเติมเต็มให้กันให้ความรักไม่ถูกลบเลือน ไม่มีคำว่าเหงา
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบนักเรียนไม่ต้องรีบ
เร็วเร็วดีดีดีแต่อยากดีมากกว่าเดิม
น้องผมไปกด
จะได้ไหม
เฮ้ยอย่าโดดลงไปอย่าโดดโอ้ย
เติมรักให้สองเราเท่าไร ให้ยิ่งทำให้รักมากมายขึ้นเท่านั้น อยากทำให้รักในทุกทุกวันของเรามีความหมาย ขอเพิ่มเติมรักได้ไหมอย่างนี้ ให้แต่ละนาทีมีแต่ความใส่ใจ หยุดที่เธอแล้วแต่ไม่หยุดเพิ่มเติมความรักที่ให้ไป อย่างเดิมก็ดี ดีมากกว่าเดิมจะได้ไหม ยิ่งเพิ่มเติม รักให้สองเราเท่าไร ก็ยิ่งเต็มด้วยรักมากมาย อยากทำให้รักมีเพียงทุกวันของเรามีความหมาย
ตึงกว้างก่อน
กอดเธอโอบรักได้ไหม
กว้างกว้าง
แต่ละนาทีมีแต่ความใส่ใจ
กว้างกว้าง
ที่เธอแล้ว เติมเต็มความรักที่
ขาเดิน โน่นอย่าเคลื่อนไปโน่นขายันไว้ในเข่าแตก ขาแยกขาออกเอาฝ่าเท้ายันไว้ยันให้เต็มข้อเท้า ใช่ไปเลิกลาก ไปนักเรียน หมูบินได้ มาแล้วหมูบินได้
ทั้งทั้งที่รู้ตัวเองว่าเป็นที่ มันเป็นเพียงความฝัน ยังหลงไหลที่นั้น ที่ดังยังมัน มีทางไป เธอ ต้องเลิกของเธอไม่ใช่สดใส
ยันไว้สายขึ้นมาสายขึ้นมาเดินเข้าไปโดด ลึกหลังจากเครื่องมาข้างลูก อ่าไปโดด นักเรียน ไปนักเรียนเก่งขาหลังไปกับหลังกับพื้น ขาสองข้างยันพร้อมกันไปขาสองข้างยันด้วยกัน
จะมีข่าวดี เธอไปเป็นเขา ก็รู้ก็เข้าใจดี แต่มันห้ามใจไม่ได้สักที ทั้งหัวใจของฉันมันรักเธอ รักเธอ เธอรู้ไหมฉันจะตาย เมื่อมองเห็นเธอกับเขาที่ไร เหมือนผู้ชายคนนี้กำลัง
อ่าขึ้นมาลูกขึ้นมา
แรง
ขาตึงเงยหน้ามานี่มองข้างบนนี่ มองข้างบนนี่ จับหลวมๆแล้วค่อยลงไปอ่าไปจับหลวมแล้วค่อยหย่อนลงไป
เนี่ยขาอย่างนี้แบบนี้นะ ขาเนี่ยมันจะเป็นหลักนะ ลองนี้อย่างนี้อย่างนี้ประมาณนี้ ดันอย่างนี้นะดันอย่างนี้นะเวลาโดดมือขวายกออกข้างๆยกออกข้างๆแล้วกำหลวมๆอย่างนี้เวลาจะหยุดก็อย่างเงี้ยเวลาจะโดดก็ทำทำอย่างเงี้ยแล้วหยุดเงี้ยไป
ไป
แยกขาออกแยกขาออก
ไป
ขานะเธอเออ
ไป มองข้างบนหน่อย
โดด โดดโดดแล้วยัน
มองข้างบนหน่อย
โดดแล้วยัน
ขาขาออกไป เอ็นตัวข้างหลังขาขากว้าง แยกขาออก
ไป ไป
ไม่ตกก็ไม่ตกก็ไม่ตกด้วย
เอ็นหลังไปหงายหลังไปหงายหลังไปเดี๋ยวเชือกติด
จับหลวมๆเอ็นหลังไป
ขาตึงมันไม่ก่อนที่เอา
เอ็นหลังไปจับหลวมๆอย่ากำแน่นแน่นแล้วไม่ลง
จะงอขาทำไมล่ะถอยขา
จับหลวมๆ
ยายหมวยอ่ะ
มันตกซะที่ไหนแล้ว
หามวยไปขายหมูสะเต๊ะดีกว่า
ตึง ค่อยๆเอ็นไป
ขาตึงดีผู้หญิงเขาโดดมาเท่าไหร่แล้ว ขาตึงอย่าเก่งดู นั่นนั่นนั่น หงายหลังไปดิ
มือขวาเวลาโดดเลยไอ้หนู เวลาโดดมือขวายกออกข้างๆกำนุ่มหลวมเงี้ยเวลาจะหยุดก็อัดไปข้างหลังเออ
เฮ้ย
ไปถีบตัวแล้วยกเออไป
มาทำไมเยอะแยะเนี่ยเดี๋ยวหอล้ม
ไป
อ๋อมาทำไมเยอะแยะขอลงได้ปะคะ ถ้าลงทันหมีใจเย็นหมี
มันห้ามใจไม่ได้สักที
ออกมายืนนี่ มือซ้ายจับ มือซ้ายนี่มันไม่ได้ช่วยอะไรเลย
ไปเลย
นั่นแหละมือขวามันเป็นเบรก
ไปเลยเออนั่นละ ไปนั่นละไปเลย
ไป ขาตึงไอ้ไอ้นู่นไปแล้วเห็นป่ะเออ
ไปเลยไปเลยเออ
เนี่ยไปดีเนี่ยเนี่ย
เอ
ดีมากดีมากสวยสวย
แม่ อย่างนั้นก็ร้อนมือตายเลย มือซ้ายจับเนี่ย
ขายันไว้
ไปไม่ช่วยแล้วไม่ช่วยแล้วไปอยู่งั้นแล้วไม่ต้องช่วย
ตึงนะเอ็นตัวไป
ไม่ลงก็ไม่ว่า
เอ็นดิ เอ็นดิอันนี้ยกยกมือขวาขึ้นข้างจะหยุดแน่เธอ เอาก่อนเวลาจะหยุดเนี่ย
งานเข้าแล้ว
เวลาเธอจะหยุดอย่างนี้ดิเวลาจะหยุดเวลาโดดทำเงี้ยอ่าไป
พ่ออ่ะ
นะ
ไปอ่ะ